ถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาลอย่างด่วนสำหรับผู้กำกับชื่อดังอย่างพชร์ อานนท์หลังจากเกิดอาการหน้ามืดจุกหน้าอกและหายใจไม่ทันหลังจากมาวิ่งออกกำลังกายในสวนสาธารณะและเกิดอาการคล้ายจะวูบเป็นลมจึงได้รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นนะคะทางคุณหมอได้วินิจฉัยว่าเกิดจากอาการเหนื่อยและสงสัยว่าเกิดจากการเสียน้ำในร่างกายด้วยอากาศที่ร้อน ล่าสุดนะคะทางด้านของพชร์ อานนท์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน IG ว่าขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงอาการปกติดีแล้วแค่ไปออกกำลังกายตามปกติแต่หยุดเร็วไปหน่อยธรรมดาต้องวอร์มก่อนแล้ววิ่งพอก่อนหยุดก็ต้องราวช้าๆแล้วค่อยหยุดแต่เมื่อวานพรวดพลาดหยุดนักข่าวมาสัมภาษณ์ร่างกายเลยปรับตัวไม่ทันอีกอย่างไปคนเดียวไม่มีใครดูแลก็เลยหายใจเหนื่อยแล้วก็กินแตงโมก่อนวิ่งน้ำตาลมันเลยเยอะไปหน่อยตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนอนตั้งแต่2 ทุ่มตกใจตื่นมาตอนเที่ยงคืนก็เห็นมีข้อความเข้ามาเป็นจำนวนมากแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเลยโพสต์แจ้งข่าวขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับนึกว่าอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ก็เลยชอบทำอะไรคนเดียวจนเคยชินสบายดีแล้วนะครับ